สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ มื้อนี้จารย์หลอยมาเลาะเบิ่งตลาดของป่าริมโขง ทางหลังนี่คือแม่น้ำโขง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี บ้านจารย์หลอยเองครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งของป่าว่ามีหยังแหน่พี่น้องนะครับ ของป่าตามฤดูกาลนะครับ มาเลาะตลาดอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเบิ่งบรรยากาศแม่น้ำโขงก่อนพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย บรรยากาศสวยงามมากนะครับ แนมขึ้นไปทางพุ้นสิไปทางมุกดาหารพี่น้องนะครับ น้ำโขง อันนี้คือท่าผ่อนปรนชั่วคราว อำเภอเขมราฐนะครับ พุ้นนะ นะครับ เรือจอดเต็มอยู่ตารางพุ้นนะครับ ทางพี้สิไปทางอุบล ไปทางช่องเม็กนะครับ ทางนี้สิไปทางมุกนะครับ ไป เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งตลาดของป่ามื้อนี้มีอีหยังแหน่ ว่าสิมาเอาหนังเค็มนะครับ เอาหนังเค็มไปให้ทีมงานหลังเวที ไปเผาหลังเวทีพี่น้องครับมื้อนี้นะครับ จี่หนังเค็ม ไปดูซิตลาดของป่าวันนี้มีอะไรบ้าง ตามจารย์หลอยมา นี่มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ฮอดแล้วครับ ตลาดของป่านะครับ โอ้ย ถ้าแม่เราได้ปลาแดก ปลาแดกแม่บ่ได้ขายแต่โดนแล้วได้ ผมก็ดีปลาแดก ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงพี่น้อง ปุกบักใหญ่เลย เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งตลาดก่อนบาดนี้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งนำกันนะครับ วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ของป่า เริ่มต้นตั้งแต่ทางพี้ละ มา มา พี่ เริ่มต้นมาทางพี้ นี่มันหยังบาดนี่ บักถั่วปี บักถั่วเดือน เลาะตลาดตะลี่ มื้อนี้เลาะตลาดตะลี่ บักถั่วปี มัดเท่าใดล่ะลูกสาว ใส่ละผู้ใดผู้ขายเนี่ย มัดใหญ่ 20 มัดน้อย 10 บาท ห่วย แม่ค้ายังคือหันหลังใส่ลูกค้าเนาะ บัดนี้เนาะ แม่ค้าเนาะ <laughs> มัดใหญ่ 20 มัดน้อย 10 โอ้ เอา ซอยลูกสาวจักมัดก่อนนะ มัดใหญ่นี่ 20 บาทเลยเนาะ เดี๋ยวมาเอาเด้อ ฝากไว้นี่ก่อนเด้อ ไปเลาะเบิ่งตลาดก่อน อีหยังอันนี้น้อยๆ ติดน้องแดงน้องแดงอยู่นี่ เขียด โอ้ย เอาไปอ่อมเนาะ เขียดน้อยเนาะ เขียดน้อย เขียดน้อย เต้นดงเด้งดงเด้งเลย อันนี้กบบ่เนี่ย โอ้ย เอาไปอ่อมซะแล้วกบนี่ ถุงจังไดเนี่ย เนี่ย ถุงละ 200 โลหนึ่งบ่ลูก โอ้ กบนาถุงละ 200 พี่น้อง เขียดดิ โอ้ เขียดน้อยถุงละ 50 บาท โอ้ย มีถุงใหญ่ถุงน้อย ถุงละ 100 ก็มี แล้วจังสิมาเอาบักถั่วเด้อ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน โอ้ย มันหยังนี่ มันคือโพดคือโพดแต่ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ บักขาม บักอือ บักบก ไป เข้าไปเบิ่งทางในก่อนบัดนี่ เอาบักอันถั่ว ลูกสาวเพิ่นขายของว่างั้น เป็นจังได๋ ปาดโธ่ สบายดี อยู่ดีมีแฮง บ่ได้มาแต่ดนแต่นาน ว่ามันลืมกันแล้วซั่นติ
บ่มีเงิน
เด้
มื้อนี้แหละที่ถึง
โอ้ย
ตัวใดละนางมาเนี่ย
ปาดกะปูแม่
หนูซื้อ 538 กับ 583
พุ้นน่ะ เอามีการบอกเลขกันพร้อมบัดนี่ เอา มื้อนี้มื้อเลขออกเนาะ เออ มื้อเลขออกเด้มื้อนี้ กะปูเจ้าคือหลายแท้ เทิงกะปูดอง เทิงบ่ดอง อ๋อไตงงเงียงงงเงียงอยู่นี่มีแต่กระปูได้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อ๋อกระปูหน้าบ้านเฮาพี่น้องนี่ อีปูหน้าครับใสติ่งลิงงามขนาดเลย ขายบ่ทันดองไว้บ่เจ้า พูดน่ะ ป๊าดโธ่
ลอยค่ะ
กระปูกระปูพี่น้อง เขียดแห้งกบแห้ง โอ้ย ปลาหงปลาแห้งหลายขนาดเลยบักบกบักหยังนี่ช่วงนี้ไปหางานล่ำยังวะ
เอาอีนี่ไปดำแนมจะไปเป็นหางเครื่อง
ใส่นั่นบ่เว้ยบ่ได้บ่มีสูตรได้ใส่รุ่นเนี่ย
หางเครื่องก็ได้หัวเครื่องก็ได้
อู้คือเป็นตาเสียบแต่นี่
ลองมือสิค่ะใช้แหลบใหม่ๆเนี่ยค่ะยังร้อนๆอยู่เลย
เป็นหางเครื่องก็ได้หัว
เต้
20 3 อัน 50ไปเลยค่ะ
โอ้ยบักขามมัน นักเลง บักขามเป็นตาสั่ง บักขามกวน เอาไปต่อยกับเขากันนะ คือเป็นตาเสียบแต่3 บาท 50บ่
ค่ะ
เอา ผู้สาวขายข้าวจี้ข่อยมาขายบักขามกวนละบาท
ขายทุกอย่างค่ะ
ไปหาเบิ่งหนังกันหนัง คือหลายแต่หนังมานี่ เดี๋ยวมาเอาเด้อ อย่าให้ข่อยลืมเด้อ โอ้ยพุ่นน่ะหนังเข้มพี่น้องเอ้ยเป็นถุงเป็นถุงเป็นมัดเป็นมัดนะครับพุ่นน่ะ หนังเค็มหนังเค็มนะครับเจ้ารุ่นใดเนาะไปเนาะ
เออบ่
พุ่นน่ะปลาแห้งก็มี โอ้ถ้าแม่ใหญ่มาขายพี่ตีขนมโคกเจ้า
แค่นี้แหละ
เออเอาหมัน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 โศกโศก ครับ พี่ปลาแห้งทั้งพี่อู้มีฮอดปลาโหลดบาดนี่ ปลาโหลดแห้งก็มี ปลาดมัดละร้อย ร้อยเดียวร้อยเดียวพี่น้องเอ้ยปลาโหลดแห้งมัดละร้อยพะนะ เออปลาแห้งนี่ปลาแห้งน้ำโขงนี่ปลาแห้งตัดหัว บ่ตัดหัวก็มี ปาดเป็นกระสอบเลยเด้บ่แม่นเป็นถุงเด้นี่ พี่น้องเอ้ยลงคลิปไปแล้วจะทักมาอ่านถามเด้อผมบ่ได้อยู่เลยนี่ <laughs> บ่ได้อยู่บ้านเด้พี่น้องไม่แต่สิไปล่ำมื้ออื่นก็สิไปสกลนคร ไปนำอยู่บ่
ไป
บ่ไปบ่หั่น เอาไปนำได้เบิดแล้วนี่ ไปนำได้เบิดแล้วนี่ไปเป็นแม่ครัว <laughs> โอ้ยสวรรค์ปลาลุดแห่งเพิ่น
หนังนะจ้าหนังงามหนังใหม่ๆสด
ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงคักขนาดพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยววนเขาเบิ่งทางในก่อน ฝากในเด้ออันนั้นเด้อเดี๋ยวมาเอาเด้อ บักขาม บักขามมันนักเลงบักขามกวน พี่ทั้งพี่ก็มีคือกันปลาแห้ง หนังเข้ม สิได้ห่อ เมื่อน้ำเสยแล้วบาดนี่ ฤดูกาลนี้มีอีหยังแหน่บ้านเฮายามจังสิ ผมมีบักม่วง บักม่วงข่อยก็หลายหลายดกขนาดเลย ปีนี้บ่อึดบักม่วงกินเด้อปีนี้เด้อ บักม่วงแก้วบักม่วงถ้วยบักม่วงกะละมังมีเบิดซุนี่ <laughs> โอ้โห ว่าซั่นลูกพี่ทั้งคน โอ้โหแล้ว บักบก หมากกระบก
มีอยู่แม่ มีอยู่
ลูกพี่ข่อยโหโหโหอยู่บ่น่ะ สุขีมั่นเสมอมันเครือแก่ ให้เจ้าเลี้ยงลูกแพะคือกับปูย่ำหน้า สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า บ่อยากได้ลูก บ่อยากได้เต้า จะมันเด้าเข้าซอยกัน เพิ่นว่า <laughs> เว้าเป็นผาหยาได้บ่นี่
เบิ่งก่อน
ฮะ
ยังคือเก่า
ยังคือเก่า ยังคือเก่า
ยังครบอยู่
เออ ยังครบอยู่ บ่ครบแต่เงินนั่นล่ะ
โอเค
ช่วงนี้ขาดแคลนหลายยังวะ
โอ้ย จะมันขาดแคลน
ขาดแคลนอีหลีช่วงนี้ เทิงงวดรถ เทิงประกันรถว่าหั่น
เออ คันบ่ขาดแคลนมันก็บ่มาเนาะ
แม่น บ่ อันทางทางนี้พอดี มื้อก่อนลำอยู่ศรีสะเกษ มื้ออื่นสิไปลำอยู่สกล ก็เลยแวะมาเล่นนำ มาเบิ่งบักเกาลัดใหญ่
เอาไปฝากเขาว่า
โอ้ย สิมาหาเบิ่งหนังเข้มซะเด้ เขาเจ้าสั่งหนังเข้ม
โอ้ สุดยอดของ
โอ้ โธ่ พุ้นน่ะ
อร่อย ลูกพี่มีเด้อมื้อนี้เด้อ
มัดบักใหญ่ โอ้ย บ่มัดละ 200 พุ้นติ คันปานนี่ โอ้ย หนังมัดใหญ่ๆ จังซี่ มัดละ 200 มัดละ 150 ก็บ่ให้บ่ ให้บ่ 150 ข้อยสิไปตัดเอาดอกมันยาว สิไปเฮ็ดมัดละ 100 นะ
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดสบาย
บ่ เอาให้จัก 10 มัดได้ซั่นนะพี่น้อง
โอเค
มันใหญ่แฮง มัดละ 150 ต่อเพิ่นให้อยู่เด้ แต่ว่าสิไปตัดครึ่ง สิไปตัดครึ่ง สิไปเฮ็ดมัดละ 100 นะครับ เพราะว่าซื้อไปมัดละ 150 ไปตัดครึ่ง สิเอากำไรมัดละ 50 บาทเท่านั้นดอกพี่น้อง เอา 10 มัดลูกพี่
โอเค โอเค
เอาให้ลูกน้องเลย ใส่ถุงให้นำ เมื่อฮอดบ้านจั่งสิไปตัดครึ่ง มันยาวหลาย
ไปสิหาเลือกมัน
มันจี่ยาก เลือกให้แน่ เออ เอา มัดละ 150 ต่อได้อยู่เด้นี่ ลูกพี่ข่อย สิไปขาย สิไปตัดครึ่งแล้วก็สิไปขายมัดละ 100 เลือกมาเลย 10 มัด แล้วไปเลาะเบิ่งกันเด้อ โอ้ บักม่วงซี่
เฮือนข่อยยังหลายบ่แม่
บ่ บ่ อยู่เฮือนข่อยบ่มีบักม่วงซี่ มีแต่บักม่วงธรรมดา โอ้ ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กแล้วไฟเบอร์
แค่นี้เด้นี่
ว่ามันใส่หนังนี่บ่ โดย โอ้ มันก็คักโลดแหล้วเนาะ สะออนแต่บักเกาลัดนี่แหละพี่น้อง บ่อยากได้แต่บ่นี่ ถาดละโลแม่นบ่ลูกพี่นี่ บักเกาลัดนี่ ถาดละโล บักขามหวาน ไปเลาะเบิ่งทางในก่อน หน้าใบโลด เป็นจั่งใด สำบายดี อยู่ดีมีแฮง
สบายดีครับ
แม่นหยังหั่น กินหยังหั่น โอ้ ตัดเล็บให้ลูกว่ามันกินอีหยัง <laughs> โอ้ย เห็ดบด ผู้ใดถามหาข่อยนั่น คิดฮอดข่อยบ่ ป๊าด บักหอยเดือ นี่ละของป่ายามนี่ก็บักหอยเดือ ขึ้นชื่อลือชา บักหอยเดือเขมราฐ กินอยู่นี่แซ่บปานผู้อยู่เฮือน ว่าจะซื้อไปฝากกัน บักหอยเดือพี่น้อง ผมตีสดๆ บ่ครับ ไตง่วงๆ อยู่นี่ ไตง่วงๆ เลย ป๊าดโธ่ เห็ดบด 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 กินข้าวกับอีหยัง ป๊าด บักบวบแม่ซื้อกบไปอ่อมใส่บ่เนาะ มีแต่แนวอยากขันมาจังซี่ล่ะ มามื้อเดียวหนึ่ง มื้ออื่นก็เมือแล้ว ไปจั่งใดแม่ยายขัน สบายดีอยู่ดีมีแฮง เออ พ่อใหญ่วินไปไสล่ะ อยู่เฮือน อยู่เฮือน ช่วงนี้ขายหยัง น้องงัว น้องงัว เออ บักหอยขัว บักหอยสะพาน โอ้ หลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ย มีสู่แนวอยู่ตัวล่ะ พี่น้องทางพี้เด้ พี่น้องทางพี้ กินข้าวครับ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ บักหอยจูบตัวนี้ ปลาอีกำ ปลากา ปลาน้ำ โอ้ หยังก็ปลาเพี้ย แม่น โดนๆ จังพ้อกันเทื่อเฮา ช่วงในงานจากอันนี้เนี่ย เออ พุ่นละ คันบ่หลังสงกรานต์ไปพุ่น หลังสงกรานต์พุ่นละ จังสิได้อวยมาหาขายของป่า ช่วงเห็ดละโงกออกเนาะ มันจังสิม่วน แต่ว่าตอนนี้ก็ไปร้องไปลำซะก่อนซะเด้
ไปนำกันเนาะกับคุณนาย
แม่น คุณนายก็ไปเลยเนาะ บ่เห็นเลยเนาะ นี่มาบ่เห็นเลยเหรอ แล้วไปไสบุนี่
เดี๋ยวแต่คุณนายขันเลย
โอ้ แล้วแต่คุณนายขัน <laughs> อ้าวโธ่ ไปจั่งใดอีแม่ข่อย สบายดีอยู่ดีมีแฮง โชคหมานร่ำรวยคือเก่า บักกะบก เอ้า มาขายของแล้วตินี่ อยู่บ้านซื่อๆ บ่เป็นตาอยู่ติเนาะเพิ่นเนาะ
มาหาเพื่อนดีกว่า
โอ้ย ขายฮอดปลาอันน้ำโขง โตบักใหญ่เลยพี่น้อง
ให้พ่อเล่ไปหา
ปลาอีหยังเลยแนวนี่ ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ย ปลาอีตูจ้า ของ
อ้าวโธ่ เดี๋ยวขออนุญาตยกมาก่อนพี่น้อง ปื๊ด ตัวนี้จักโลอีนาง
จักแม่นจักโลอ้าย เขาเจ้าเอาขึ้นมา
โอ้
3 โลอ้าย
โอ้ ใหญ่แฮง
หาอันนั้นแม่
หาพูดบ่ เมื่อวานพากันก้อยปลาซีพีเมื่อวาน กับจ่าอ๋อง โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สุดยอด สุดยอด เป็นไงเฮียไก่ ป๊าด ปลาเจ้าคือตัวใหญ่แต่เฮียไก่
ใหญ่คือเจ้าของมัน
ใหญ่คือเจ้าของติ ครับ เจ้าของก็ใหญ่
ใหญ่ครับ
โอ้ย ปลาตองไก่ ปลาเพี้ยใหญ่ มาโพดแท้
ครับลูก ครับ
เออ โถ บ่แม่นโตซ้ำคนพุ้นตินี่ จักโลซ้ำนี่ บักใหญ่ๆ แนวนี่
4 โลกว่า 5 โล
อ๋อ 4 โลกว่า 5 โล พี่น้อง ปลาน้ำโขงของแท้นะครับ
แท้เลย
ปลาตอง ปลาบึก ปลาอันเพี้ย อ๋อ โถ ใหญ่ๆๆ เอา ภาพมามื้อวานสิเมือมื้ออื่น บ่ได้เมือดอก ไปอันหาร้องหาลำ เอาพี่น้อง ยามนี้ก็มีประมาณนี้ล่ะครับ นะครับ ของป่าบ้านเฮา แต่ว่าพุ้นละช่วงยามเลาะๆ สงกรานต์ เลยสงกรานต์ไปช่วงเบิด อันนี้แล้วเบิดหน้าแล้งแล้วเข้าหน้าฝนจังสิมาเบิ่งใหม่นะครับ อาจสิมีเห็ดหอนแน่ช่วงนั้นนะครับ เห็ดละโงก เห็ดเผาะ เห็ดปวก จังว่ากันพี่น้อง เอา คลิปนี้จารย์ร้อยพาเลาะตลาดตะลี ของป่าริมโขงเขมราฐ ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ราคาถูกๆ นะครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรร โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ไปแล้ว ไปแล้ว พ้อกันสกลนครมื้ออื่นครับ